สวัสดีค่ะ Welcome to Kurobuta Podcast เย้ โอเคค่ะ วันนี้นะคะ พวกเราจะมาพูดเรื่องเกี่ยวกับซูโม่ จะมาเล่าให้ฟังว่าประวัติของซูโม่เป็นยังไง อาหารของซูโม่กินอะไร แล้วถ้าเกิดอยากไปเที่ยวดูซูโม่จะไปที่ไหน ก็มาเริ่มกันที่ความหมายของคำว่าซูโม่ก่อน คำว่าซูโม่นะคะ มันแปลว่า mutual bruising ก็คือเหมือนกับรอยช้ำทั้งสองฝ่าย ทั้งสองฝ่ายมีรอยช้ำอะไรประมาณนี้ ซึ่งเป็นทุกคนคงรู้อยู่แล้ว เป็นกีฬาประจำชาติของญี่ปุ่น มันมีนานมากๆแบบเป็น 2,000 ปี
อืม
ซึ่งสมัยก่อนสมัยโบราณเลยนะ เขาเรียกพิธีทางศาสนาเกี่ยวกับการสวดภาวนาให้มีผลผลิตที่ดีอะไรประมาณเนี้ย
อืม อืม อืม
เพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นกีฬาที่มีความศักดิ์สิทธิ์พอสมควรแต่ว่าตอนนี้
อืม
กลายมาเป็น professional sport อ่ะ
อืมเคเคล็ด เคสเหรอ
เกรด
เกรด เกร็ดความรู้ทั่วไปเกี่ยวกับซูโม่อันแรกเรื่องของสนามอย่างที่รู้กันคือซูโม่สองคนต้องลงมาอยู่ในสนามวงแหวน ถูกไหม
ถูก อันนี้คืออลิสพยายามอ่านภาษาไทยนะคะ ทุกคนเป็นกำลังใจให้ด้วย ต่อ
สนามมัวเอ้ยสนามวงแหวนเนี่ยเรียกว่า โตเกียว มีขนาด 4.55 เมตร in diameter
ใช่แบบว่าเขาเรียกว่าอะไร เส้นผ่านศูนย์กลาง
อ๋อ อันที่สองชุดที่ใส่เขาจะใส่แค่ผ้าคาดตรงพุงเออ ใช่ค่ะผ้านั้นจะเรียกว่ามาวาชิ ที่เราคุยอยู่คนเดียว อันนี้คือพวกเราก็มีความเตรียมมากนะคะก็ฉันจะเป็น researcher เราก็จะเขียนสคริปต์ให้แล้วก็วันนี้เขียนเป็นภาษาไทยก็เลยพยายาม อ่าน
ซึ่งรอบหน้าจะเขียนเป็นภาษาอังกฤษแล้ว เพราะว่าตอนแรกกลัวแปลไม่ได้ไง กลัวแปลเป็นไทยไม่ได้ ก็เลยเขียนภาษาไทยแปลให้เลย ปรากฏว่ามันหนักกว่าเดิม
โอ้แบบเพิ่งสังเกตคือไม่ค่อยได้อ่านภาษาไทยนี่แบบอ่านไม่ค่อยได้แล้วอ่ะเหมือนอ่านได้แต่เหมือนช้าเมื่อก่อนอ่านคล่องกว่านี้นะคิดว่าโอ้
ไม่เป็นไร
พยายาม
โอเค
อืม
ก็คืออันต่อไป ถ้าจะเป็นตำนานก็ต้องมีตำแหน่งสูงสุดของซูโม่อะเรียกว่าโยโคซึนะ
อ่า อืม
ซึ่งจริงๆก็คล้ายๆแชมป์มวยโลกอะ
โยโคซึนะ
ก็คือถ้ามีคนมาโค่นถึงจะโดนล้มไป
อืม
แต่ถ้าไม่มีคนมาโค่นก็เป็นตำแหน่งโยโคซึนะยาวๆไปได้เลย
อืม อืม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 
ประมาณส่วนกีฬามันมีมา 2,000 ปีนะ แต่อาจจะแบบในอดีตอาจจะไม่ได้มี record แหละ แต่ว่า ตั้งแต่ยุคเอโดะอะไรเงี้ยมันจะเริ่มเป็นแบบ professional sport นี่นั่นใช่ปะ
อืม
ซึ่งวันนี้มีแค่ 65 คนเท่านั้นที่
อืม
ถือตำแหน่งโยโคซึนะ เพราะฉะนั้นแปลว่ามันยากมาก
อืม อืมคือ อันนี้ก็เคยดูพวกทีวีเกี่ยวกับซูโม่อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมตกใจกับเรื่องอะไรมากสุดคืออาหารที่เขากินกินเยอะมาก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 เพราะว่าเขาต้องแบบ maintain
ใช่
Fat ของเขาแล้วก็ต้องออกกำลังกายหนัก ด้วยใช่ปะก็ต้องกินมากกว่าที่เขาออกกำลังกายเพื่อที่จะ maintain weight แล้วก็มาพูดถึงสิ่งที่เขากินนะคะก็เอาจริงก็ถือว่า healthy มากเลยเขาก็มีแบบกินแบบเต้าหู้เนื้อมีกินปลาแล้วก็ผักผลไม้อะไรอย่างเงี้ยแต่คือเขาอ่ะจะชอบ กินแป้งหรอพวกอะไรขนมปังอะไรอย่างเงี้ยไม่แน่ใจแบบข้าวอะไรอย่างเงี้ยเยอะๆจะได้มี
อืม
carb เยอะๆเราจะได้ maintain ความตัวใหญ่นะคะ
อืม
อืมแล้วก็กินประมาณวันละ4,000แคลโห โอ้ยถ้าเรากิน4,000แคลได้นี่โคตรดีเลยอะวันหนึ่งก็กิน อยากกินพวก junk food ใช่ไหมส่วนหนึ่งแฮมเบอร์เกอร์ เราก็ชอบกินพวกทาโก้แบบ Mexican food พิซซ่าก็ชอบนะ
งั้นมึงเป็นซูโม่ไม่ได้นะ
เอา
เป็นซูโม่ไม่ได้นะเพราะกิน healthy
ไม่ healthy เออนั่นดีนั่นดีเออแต่ healthy ก็ชอบ ชอบนะพวกเต้าหู้นัตโต้อะไรอย่างเงี้ยปลาอะไรอย่างเงี้ยก็ชอบเออนอกเรื่องแล้วที่พูดถึงว่าเราอยากกินอะไร
ก็อยากกินโดยที่ไม่มีเหตุผล แล้วซูโม่เขากินแค่วันละสองมื้อด้วยนะ
เอาเหรออันนี้ไม่รู้
อันนี้คือแบบ เขากินวันละสองมื้อสองมื้อแต่แค่ปริมาณต่อมื้ออะเยอะมากๆเออ
อืมอืม อืม อืม
แล้วก็จริงๆอะมันมีของกินซูโม่ที่ขึ้นชื่อที่ทุกคนอาจจะเคยได้ยินคือจังโกะนาเบะเคยได้ยินปะ
อืม เออเหมือนจะเห็นในทีวีว่ะ
เออมันเป็นซุปที่แบบใส่
อืม
meatball ใส่
อืมอืมทุกอย่าง
เต้าหู้ ใส่ผักเยอะมากๆคืออันเนี้ยตอนที่ลาออก <laughs> จากบริษัท
อืม
แล้วเหมือนแบบรุ่นพี่ในบริษัทมีคนพาไปเลี้ยงส่งเขาพาไปกินจังโกนาเบะมา
อืม
อยากให้ลองกินนะ traditional Japanese อะไรอย่างเงี้ย ก็เลยไปกิน
อืม
ซึ่งเฮ้ยอร่อยนะ
จริงเหรอ
แล้วแต่ว่าก็ เออแต่ไม่ได้กินปริมาณเยอะเท่าซูโม่นะแต่คือแบบเออมัน healthy อ่ะมันมีหอยมันมีอะไรด้วยอะอาหารทะเลอะไรเงี้ยรู้สึกว่า
อ๋อ อืม
ก็คือหม้อไฟที่ healthy พอสมควร
อืม
แค่ว่าซูโม่เขากินคนหนึ่งเท่ากับคนสี่คนอะไรเงี้ย
อืม
แล้วขอเล่าเพิ่มเติมคือส่วนตัวไม่เคยไปดูซูโม่นะแต่ถ้าเกิดว่าใครสนใจเกี่ยวกับซูโม่อะหรืออยากกินอาหารซูโม่อยากดูวัฒนธรรมอะไรเงี้ยให้ไปที่สถานีชื่อว่าเรียวโกคุก็คือที่ที่ตอนไปกินเลยเพราะว่าตรงนั้นนะมันเหมือน
อืม
ซูโม่ Association อยู่ตรงนั้นแล้วก็มีส
อืม
นามกีฬาแห่งชาติที่แข่งซูโม่อยู่ที่นั่น มันก็จะมีแบบประวัติซูโม่แล้วก็ตึกที่ชื่อโนเลนคืออยู่ติดกับ
อืม
JR เรียวโกคุเลยนะ มันจะมีเดี๋ยวจะขึ้นภาพให้นะคะ
อืม
มันจะมีเหมือนแบบสนามจำลองให้อยู่ตรงกลางแล้วรอบๆก็จะเป็นร้านอาหารที่มีขาย
อืม
จังโกนาเบะด้วย ร้านที่ตันไปกินอ่ะชื่อจังโกะคิริชิมะเออซึ่งก็คือรสชาติเออนั่นแหละ
อืม อืม
แล้วก็ ย่านนั้นอะถ้าสมมติว่าจะไปเที่ยวไหนๆก็แนะนำเลยไปแบบครึ่งวันได้เลยอะแบบครึ่งวันวันหนึ่งช่วงบ่ายอะไรเงี้ยเพราะว่ามันมีความญี่ปุ่นญี่ปุ่นแตกต่างจากแบบชิบูย่าหรือชินจูกุนิดนึงเออแล้วอะก็มีพวกแบบออนเซ็นแบบไปเช้าเย็นกลับอ๋อออนเซ็นแบบต่อครั้งอะ
อืม อืม อืมอืม
เออ เอโดยุเรียวโกคุเดี๋ยวจะขึ้นทุกอย่างให้แล้วก็ถ้าเกิดใครแวะไปแถวนั้นก็ไปเอโด
อืม
Museum ได้ด้วยซึ่งมันจะมีแบบพวก
อื ม
เอโดอันนั้นน่าสวยมากเลยนะเราเคยเข้าไปกับพ่อแม่ก็คือสวยแล้วก็มี
อืม
ซูมิดะโฮคุไซ Museum สำหรับคนที่สนใจพวกภาพวาดอย่างเช่นภาพคลื่นที่เป็นภาพชื่อดังของญี่ปุ่นอะภาพสึนามิอะ
อืม อืมอืม
เออ
yeah ต่อมานะคะก็อยากจะมาพูดถึงรางวัลของซูโม่นะคะก็นอกจากเงินที่เขาจะได้แล้วก็จะมีพวกแบบได้แบบเป็นอาหารด้วยแบบข้าวอะไรอย่างนี้แล้วก็พวกสาเก้
สาเก
สาเก้ <laughs> เอาไม่ใช่สาเก เอ๊ะเอ๊ะ สาเกถ้าเป็นภาษาที่ญี่ปุ่นสำเนียงเราจะพูดสาเก อ้าว
ถูก
เราพูด
สาเก
อ้าวแล้วภาษาไทยอะทุกอย่างมันจะชอบเอออีแบบไม่ใช่หรอสาเก้ไม่ใช่หรอ เอ๊ะซาเกะเหรอ เออก็คือได้รางวัลทั้งเงินกับพวกของกินนะคะอืม
โอเคโอเค อืมแล้วก็นอกจากนี้เส้นทางในการเป็นมืออาชีพของเขาอะเริ่มต้นตั้งแต่อายุยังน้อยๆอย่างเช่นแบบมต้นอะไรอย่างนี้เลยนะ
อืม อืมอืม
เขาจะใช้คำว่า adopt ก็คือเหมือนกับรับเลี้ยงอะไรประมาณเนี้ยก็คือรับเข้ามาเป็นซูโม่เพราะว่าต้องฝึกการกินการนอนวิถีทุกอย่างแบบซูโม่เหมือนกับนอกกว่าจะขึ้นมาเป็นน้ำหนักเท่านั้นอะไรเงี้ยเขาเรียกมันต้องเข้าไปอยู่ในชีวิตประจำวันเลย
อืม อืม
แล้วก็อาจจะมีความชาตินิยมนิดนึงตรงที่ว่าคือถ้าเป็นนักซูโม่อะเป็นคนชาติไหนก็ได้เลยนะแบบเข้าไปฝึกแล้วก็ไปให้เขารับเราเข้าไป train อะไรเงี้ยแต่ถ้าอยากเป็นครูฝึกหรือว่าที่เขาเรียกว่า stable master เนี่ยจะต้องเปลี่ยนสัญชาติเป็นสัญชาติญี่ปุ่นเท่านั้น
อืม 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 อืมตอนนี้นะคะก็มีแบบการตอบเถียงเยอะมากเพราะว่าหลังๆมีแบบ อะไร
ถกเถียง มึงพูดแค่เถียง
เอาใหม่เอาใหม่ดิฟังดีกว่าอะไรนะ
มึงพูดแค่ว่าเถียงถกเถียง
ที่ ถกเถียง
ถก โอเค
เออก็หลังๆช่วงนี้นะคะก็จะมีแบบ discussion เออ discussion เยอะว่าแบบเยอะเพราะว่าตอนนี้มีคนต่างชาติเข้ามาเป็นแบบนักซูโม่เยอะแล้วก็ เออเขาจำมาจากอะไรมองโกเลียจะเยอะเพราะว่าเขาก็อยาก หางานที่ญี่ปุ่นอะไรเงี้ยแล้วก็คนมองโกเลียก็รู้สึกตัวเขาจะตัวใหญ่เนาะเออก็อาจจะเหมาะกับการเป็นนักซูโม่อะไรเงี้ย
อืม ก็มีเรื่องแปลกๆเรื่องหนึ่งที่คนอาจจะไม่รู้เวลาไปดูซูโม่คือพอซูโม่ที่ตัวเองเชียร์เล่นไม่ดีอ่ะ
อืม
เขาจะมีการโยนเบาะรองนั่งก็คือนั่งนั่งบนเบาะอย่างเงี้ยอยู่ใน stadium เสร็จปุ๊บโอ้ยเล่นห่วยก็คือลุกขึ้นมาเอาเบาะแล้วก็ปาไปเลยใส่สนาม แต่ทีเนี้ยเขาจะว่าสนามมันค่อนข้างใหญ่เว้ยมันก็เลย
โอ้ อ่า
ส่วนมากอะปาก็ไม่ถึงหรอกปาโดนหัวคนข้างหน้า แต่ว่ามันเป็นปกติก็เลยรู้สึกว่าเอาจริงถ้าไปดูซูโม่อาจจะอยากนั่งหลังๆเพราะว่ากลัวโดน้
โอ เออโอ้ยตลกอ่ะอันนี้ไม่รู้
เขาเรียกว่า cushion fly อ่ะก็คือเหมือนแบบ
อ๋อ
เบาะบินเออ
อืม
เดี๋ยวจะแปะลิงก์ YouTube ที่คนปาเบาะให้ดูเพราะว่ามันสุดยอดมากก็คือแบบลอยเต็มไปหมดเลยอะ
อ
เออื
ม
สำหรับเรื่องเกี่ยวกับซูโม่นะคะ ก็มีประมาณนี้ก็จะเป็นเรื่องเกร็ดความรู้อะไรทั่วไป ถ้าเกิดว่ามีคำถามอะไรก็มาคอมเมนต์ถามกันได้
คือพวกเรานะคะครั้งนี้ เหตุผลที่เลือก topic นี้เพราะว่ามีคนคอมเมนต์ว่าอยากรู้เรื่องซูโม่ ขอบคุณคอมเมนต์ด้วยนะคะ ก็ขอให้ทุกคนคอมเมนต์เรื่อยๆ แล้วก็พวกเราก็จะพยายามหา information แล้วก็จะพูดถึง
แล้วก็อย่าลืมไปเที่ยวสถานีเรียวโกคุที่โตเกียวนะคะ โอเคค่ะ วันนี้พวกเราไปกันก่อน อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe แล้วก็ฝาก TikTok ของพวกเราด้วยที่เพิ่งเปิดมาเมื่อไม่นานมานี้นะคะ ก็อาจจะมีการไลฟ์บ้างเป็นบางครั้ง วันนี้พวกเราไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย